ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ถึงคิวของชาวตุลนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ การแบ่งวันที่ตามวันเกิดได้ทางตะวันตกและไทย เป็นดวงคนมีคู่นะคะ มีประเด็นความรักนะ สำหรับคนโสดหรือว่าคนรอรักเก่าเดี๋ยวจะทำนายให้นะคะในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในตำแหน่งแรกจะเป็นตัวตนคุณค่ะ ตำแหน่งที่สองตัวตนคนรักนะคะสามสิ่งที่ต้องระวังค่ะสี่พลังงานที่มีร่วมกันห้าสิ่งที่เขาอยากปล่อยคุณรู้หกมุมมองที่เขามองคุณนะคะเจ็ดเป็นอิทธิพลภายนอกแล้วก็ จะเป็นบทสรุปนะคะ ท้ายสำรับค่ะ ขึ้นเป็นพลังงานหกดาบนะคะ ก็เมย์มองว่าสถานการณ์ชีวิตคุณหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีบ้างที่มีอุปสรรคนะคะในช่วงนี้ แต่ว่าคุณทั้งคู่เลือกที่จะเดินหน้าไปต่อนะคะ แล้วก็ไม่หวั่นต่ออุปสรรคนะ ก็คือการลงเรือลำเดียวกันนะคะ กล้าที่จะเสี่ยง มาดูค่ะ ตัวตนคุณนะคะของเดือนนี้เป็น The Strength นะคะ ขึ้นมากลับหัว หมายถึงการยอมรอมชอมนะคะ การลดทิฐิต่อกัน ในเรื่องราวของความรักนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอะไรที่ขัดแย้งแล้วก็อยากจะเอาชนะกันอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณจะยอมลดความเป็นตัวเองลงนะคะ พลังงานคนรักเป็นไพ่เดวิลนะคะ ช่วงนี้คนรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะ มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจ มีความโชคร้ายบางอย่าง หรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างอารมณ์เสียง่ายนะคะ ใจร้อน ยังไงอ่ะเมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะเข้าใจนะคะว่าอาจจะเป็นสภาวะบางอย่างที่เขา หงุดหงิดนะคะ แล้วตัวคุณเองก็เลยยอมเป็นคนที่ ยอมอ่อนข้อนะคะ สิ่งที่ต้องระวังค่ะ Emperor ที่กลับหัวนะคะ เมย์มองว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างอะค่ะ อย่างที่บอกไพ่ท้ายสำรับอะเนาะว่ามันอาจจะไม่มั่นคงหรือว่ามันมีปัญหาเข้ามา ก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องความรักนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเผื่อใจทำใจไว้นะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็นสามคาถานะคะ คุณสองคนตัดสินใจที่จะลงเรือลำเดียวกันนะคะ ยังไงก็ไปต่อแน่นอน ต่อให้มีอุปสรรคอะไรเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักโดยตรงหรือไม่นะคะ คุณก็ไปต่อแน่นอน สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ค่ะ ขึ้นเป็นไพ่ Eight of Swords นะคะ ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้เขาเองอาจจะไม่สามารถทำอะไรให้คุณได้ดังใจ หรือว่ารวดเร็ว หรือว่าให้ความชัดเจนบางอย่างนะคะ ยังไงอยากให้คุณรอก่อนนะ มุมมองที่เขามองคุณนะคะสองคทาขึ้นมากลับหัว เขาก็มองว่าตัวคุณเองอ่ะก็มีหลายอย่างที่ต้องทำพร้อมๆกันนะคะ และเขาก็พร้อมที่จะให้ที่ว่างคุณด้วยนะคะ เขาจะไม่แบบ pressure หรือว่ากดดันคุณ อิทธิพลภายนอกเนี่ยขึ้นเป็น The Temperance นะคะ ขึ้นมากลับหัว ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสองคนมีงานต้องทำนะคะ มีเรื่องต้องแก้ไข มีอะไรที่จะต้องแบบปรับสมดุลอยู่นะคะ ดังนั้นก็อยากให้โฟกัสที่เรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ มาดูบทสรุปค่ะ เป็นไพ่สีดาบนะคะ ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้ต้องระมัดระวังบ้างค่ะ ปัญหาเก่านะคะ ที่เคยเคลียร์จบไปแล้วเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาสร้างความไม่สบายใจได้อีกนะคะ มีไพ่หกเหรียญ อย่างไรก็ตามคุณทั้งคู่เนี่ยยังมีความรักที่เท่าๆกันนะคะ เป็นความรักที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนต่อกัน คอยช่วยเหลือกัน สี่คทานะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมั่นคงนะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันการแต่งงานนะคะ แล้วก็ judgment ไม่ว่าคุณต้องเผชิญกับสถานการณ์อะไรนะคะ คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะ เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ บทสรุปดีมากนะคะ ทำนายต่อนะคะในส่วนของ Oracle เนี่ยไพ่ชอบออกมาเองนะคะ อ่ามี Love Yourself First นะคะ แล้วก็ Retreat นะ Heart to Heart Conversation ชัดเจนนะคะ ไพ่ที่กระเด็นออกมาเองก็คือ Love Yourself First เนี่ย อย่างที่เมย์บอกเลยว่ามันจะมีเรื่องของงานเข้ามา มีเรื่องให้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องความมั่นคงนะคะ คุณก็ต้องแบ่งเวลา ให้กับคนรักแล้วก็ให้กับงานนะคะ แล้วก็เมื่อเสร็จธุระทุกอย่างเนี่ย มองว่าคุณสองคนก็จะมีเวลาได้สวีทกันนะ แต่ในระหว่างนี้ก็ควรที่จะสื่อสารกันให้ดีนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดว่าแบบไม่ใส่ใจกันอะไรแบบนี้เนาะ มาดูคำแนะนำค่ะ ช่วงนี้เรียกได้ว่างานเข้าทั้งสองฝ่ายนะคะ มี compromise นะคะ in the near future แล้วก็มี you are ready ถ้าอยากลงมือทำอะไรก็ลงมือทำได้เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้ามีปัญหาเนี่ยต้องรีบแก้ไขนะคะ อย่าปัดปัญหาไว้ใต้พรม แล้วก็มันก็จะผ่านพ้นไปนะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่นานเกินไปนะ ใครมีปัญหาหัวใจก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มาปิดท้ายที่ข้อความจากคนรักนะคะ อาจจะเป็นเราบอกเขาหรือว่าเขาอยากบอกเราก็ได้นะคะ It was my fault but I blame you จริงๆมันเป็นความผิดของฉันแหละ แต่ว่าฉันก็โทษเธออยู่ดี ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับคำสารภาพนะคะว่ามีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคำทำนายก็พิมพ์น้อมรับนะคะ ตรงคอมเมนต์ได้เลย ถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับเมเม่นะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ไลน์ขึ้นให้ตัวน้องหมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ตามได้เลยนะคะ เขียนว่าชโย underscore stone หรือว่าถ้าไม่สะดวกจะพิมพ์ก็ย้อนกลับไปดูตรงต้นคลิปนะคะ ขึ้นให้เป็นแบบ คิว อาร์ code สามารถสแกนแอดไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ